วิ่
วิ
เอายกเลิกทริปอะ
เนี่ยอยู่นั่นน่ะเห็นไหมนอนอยู่
อืม
ไลเกอร์ นี่ไง สายผสมข้ามพันธุ์ เธอหันมาทักทายหน่อย
ใช่
ไฮ <laughs> อุ้ย ได้ยินเสียงปลาดังบุ้ง หลับปะ
ตัวใหญ่มากเลย
มากๆเธอก็ คิดซะ worst case scenario เลย
มันจ้องเราแบบอาหาร ไม่รู้มันจ้องแบบ
น้องขิงน้องข้าวน้องของ
ฟินฟินฟิน
ดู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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยถ่ายลงไปแล้ว ยอมยอม เธอในนั้นคือตัวจริงป่ะที่หงายท้องอยู่อ่ะ นั่นน่ะหงายท้องอยู่นั่นน่ะ ของปลอมนี่หว่าอันเนี้ยของจริง โห
เหมือนม้าลายที่เราใหญ่
ใหญ่มากเออ
ดูพุงมีเลย
น้องอายุเยอะแล้วแหละ
อ๋อเยอะนะ
นู่นมีในถ้ำอีกหนึ่ง ปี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  ดื่มน้ำอยู่เหรอ <laughs> เฉลยด้วยว่าเสือดำหรือเสือดาว
ที่เฉาก๊วยกับโอเลี้ยง
ชื่อเหมาะมาก
เออมีเสือดาวด้วยอยู่นู่น
นี่คือเสือดำ
นั่นไงเสือดาว
ไหนเสือดาว อ๋อจริงด้วยในนั้น เสือดาว อยู่ในเงามืด เฮ้ยเธอเสือดำขยับ ดูดิเหมือนแมวดำเลย มองไปมองมาก็เหมือนนาคเหมือนกันนะ ตัวนาค
พี่จองกับคันแลน
<laughs> พี่คณะกับ จง
เอา
นี่คือสิงโตตัว
ตัวผู้
ผู้
แบบตัวอือ
มีแผงคอ มูฟาซา ซิมบา สกา ไหนสกา
ไม่รู้
เธอหรือเปล่า นี่ไงตัวสีดำสกาแน่นอน
สเกิร์ต
สกา
โอ้มันก็ใหญ่เหมือนกันนะ
<laughs> อืม ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย เราเดินมาจากทางเข้าคือตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ นี่เราเขาบอกว่าเราอยู่จุดนี้ เขาดูเราดูเสือกันมา
เธอมันอีกไกลอีกเยอะเหมือนกันนะ
เยอะมาก
ไปรีบเดินดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน
ได้
มันพยายามจะกินน้ำ
เออใช่ เหมือนถือขวดน้ำอยู่อ่ะอุลังอุตัง
อ้วนมากเลย
เอ้า เมียแคท
ต้องไปดูฝั่งนู้นแดดออก
ก็ยืนแล้วนั่น อุ้ยตามมาจริงๆแต่ว่าน้องร้อนหรือเปล่าก็เลยหาย
เพราะว่ามันนึกว่าจะได้อาหาร
ใช่ ยืนยืนยืน มาดากัสการ์ เฮ้ยโชว์ทางนี้เร็ว
หันมาทางนี้เร็ว
เออ
สวยสวย
สวยอ่ะ
อ้าวเก็บเลย
หุบทำไมอ่ะ ว้าย หนี กินเนื้อทรายนะ
เออ
กินทำไม ทรายหรือตามมาเน
เออตามมาแน่
ไม่ได้ให้เลือก โอ้โหใกล้มากอันเนี้ย
ถ้ามันจะไม่หนีออกมา
มันไม่โดดหรอ จ้องทุกคนเลย <laughs> วันที่ เฮ้ยอย่าทำแบบนั้นเหมือนจะพุ่งใส่เลย
มันเขาว่าอุ้ย
เธอมัน
มันยกขาแล้ว
ไม่ได้แค่ถามว่าจะไม่ออกหรอดูตัวนั้นก่อนมันออกมาแล้วน่ะ
สวนสัตว์เปิด
สวนสัตว์เปิดชัด
โอ้ยเม็ด เม็ดควัน
ๆสวนสัตว์เปิดชัดๆอุ๊ยตายแล้วร่วง
อ่ะ ไหนอ่ะ
มีกลัวหน้า
อ๋อนี่อยู่นี่
ไหนไหนไหน โอ้นี่จริงด้วย เว้ยเท่จัง
น่ากลัว
สวยอ่ะ <laughs> กินกันงุบงับเลยนะ อ้าวพอเรามาถ่ายก็เลิกกินเลย
ตัวนี้
เหมือนหนูเลย
ยกเท้านู่น
อร่อย อร่อยจนต้องยกเท้า
นี่อยากกินกับเขาด้วย
โว้ย
เว้ย
เนี่ยตอบคำถามว่ามันออกมาจากกรงบ้างไหม
เออ
หนีออกมา
ไอ้นี่ห่วงกินแต่ว่าก็กลัว
อุ้ยหลบกันหมดเลย แอบมากินตรงนี้คนเดียว ไม่แบ่งใคร อาจจะคันหลังหรือเปล่าคนนั้น ก็เลยเอาหลังไปถูฝา บักบันนี่แน่นอน ฮัลโหล มีควายน้อย เหมือนบิ๊กฟุตเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เธอชี้แล้ว บักวันนี้แน่นอนอันนั้นอะหมุนติ้วกับทิวเขาว้าย ตกหลุม โอ้โห โห โห กายกรรม เธอระวังนะ ถ้าเขารู้ตัวว่าโดนดูอยู่ เอ้า หยุดเลย
เหนื่อยแล้ว
ชะนีมงกุฎ เฮ้ย แล้วท่ายากด้วยนะ เอาหัวทิ่มเหรอ ไม่ใช่ เธอดูคนนั้นเอาขาแกว่ง เฮ้ย ตัวนี้ล่ะเธอ ใกล้เลยเนี่ย
ใช่ ไม่เอาอีกแล้ว
เอาหูยหูยหูย
กายกรรม
กายกรรมเปียงยางมาแล้วครับ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข4 ชายผู้นี้มาจากประเทศไทยนะครับ ตัวแทนประเทศไทย เขาผู้มีรางวัล เหรียญทองมานับไม่ถ้วน วันนี้เขาจะมาโชว์การแสดงให้เราดู นี่นะครับ การแสดงกลับมือ
ทำ
และโชว์ก้น <laughs> และ จบการแสดงครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย <laughs> สวัสดีดองกี้ ว้าดองกี้ เชรค อยากเห็นแฟนของนายที่เป็นมังกร สวัสดีดองกี้
อ๋อเขามีแฟนเป็นมังกร
ใช่ มังกรในเรื่องเชรค มีดองกี้หลายตัวมากอะ
แดงแดง
<laughs> เราอยากไปดูไอ้หมูแดง
อะไร กวางฟอลโล่
นี่แหละแถวนี้ก็คือมาดากัสการ์นี่แหละ
อืม
อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เนี่ยม้าเหรอ ตัดหน้าม้าด้วย
เออจริง ไหนยีราฟอ่ะ
มาลาย
<laughs>
เราชอบมาโยกมาโยกกัน เราชอบมาโยกมาโยกกัน
ตัวไม่ค่อยขาดเท่าไหร่
เราชอบมาเต้นรำ
ม้าลายกับลูกครึ่งเสือโคร่ง
เฮ้ย
เธอมันตัวใหญ่มากอะ
เฮ้ย
เดินตามก็ไม่มีของกินให้นะ
มาลายนี่ฉลาดนะเนี่ย ฉลาดว่ะ
ไหนยีราฟ
สงสัยพยายามปิดทำการ ดูเดินตามตลอด
ตรงนี้เดินตามไหม
เราชอบมาโยกมาโยกกัน
ตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่กว่าเสืออีกอะ
เออ
นั่นคืออึม้าลายเหรอ
ใช่
ช็อกโกแลตชัดๆ
เนี่ยหมูป่าน้ำแดง
หมูว่าน้ำแดงเหรอ ดูยีราฟว้าเธอยีราฟออกมา เพราะว่าอาจจะเรียกนึกว่าให้อาหารหรือเปล่า โอ้โห สูงมาก
แต่มันน่าจะก้มลงมาหาเราไม่ได้ป่ะเพราะว่าติด
ติดคอ หมูป่าน้ำแดง
แต่มันสามารถถุยน้ำลายใส่เราได้นะ
หมูแดงน้ำปลา เธอดูนู่นอยู่นะ พุมบ้าอยู่ในนั้น
เออ
พุมบ้า
คาปิบาร่าเลย
ทีโมนอยู่ข้างนอกนะ พุมบ้า ไป
เธอก็เพ้อเจ้อเหมือนกัน อยากกินไอติมว่ะ
โห เธอยีราฟเพียบๆเลยตรงนั้นนะ โหดมาก โอ้ สนุกมากอ่ะ
คุ้มค่าในราคา
สะอุ้ย บาท <laughs> มันกว้างมากข้างในมันกว้างมากตอนแรกนึกว่ามีแค่ สิงโตเสือ แต่พอเดินเข้าไปลึกๆๆๆแล้วก็คืออีกเยอะแยะมากมาย ใช่ไหมเธอ
ใช่
<laughs>
สุดยอด
พวกอย่างนี้ไอ้พวกอย่างโม่ ตัวจิ๋ว ตัวแค่เนี้ย แค่เนี้ย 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 เธอคือคนนี้ไม่มีลาย เห็นไหม
มีแค่มีน้อย
มีน้อยอ่ะ มีน้อยแต่มีนะ โอ้ ใหญ่มากสูงมากเธอนี่มันเชื่อมไปถึงไหนไหมเนี่ยอ๋อเชื่อมไปถึงข้างๆวะ โอ
เพราะว่ามันเชื่อมไปถึงข้างบน
้ โห ใหญ่มาก ตอนนี้เขาเหมือนอยู่ใต้ทะเลจริงๆอ่ะ แล้วพวกเรามาถึง พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
นี่เธอต้องไปข้างใน ที่มันเป็นอุโมงค์
ได้เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน นาสะเพนยานาในจิตวะ เอานี่นี่
แมงดาเหรอ
แมงดาจาน
เนี่ยดูดิ
อุ้ยเธอ เยอะมากแบบเป็นสิบสิบอะ วาย แมงดาจานวิ่งไล่จับ เขาเคยได้ยินตัวนี้
แตว
อุ้ย อุ้ย ฉวนยักษ์จุดขาว โอ้โห เฮ้ยเธอ เปิดโลกใต้ทะเลอุโมงค์ปลาแนวเฉียงที่ลึกที่สุดในประเทศไทย เฮ้ย
ให้เขาไปกันแล้ว
เออเออเออ โอ้ยปลาอาบน้ำอยู่ ตัวนั้น วู้ วู้ สวยมากเธอที่นี่แบบอุโมงค์ยาวกว่าที่ชลบุรีอีกอ่ะ โอ
ตอนนั้นที่ชลบุรีเราไปดูอะไรจำไม่ได้ละ
้ วู้ สวยจังเลยอ่ะ โอ้ สยาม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  โอ้ โห โอ้ เธอปักเป้าถ้ามันไม่พองมันเป็นแบบนี้
จริงเหรอ
ใช่
แล้วถ้าพองแล้วมัน
เออแล้วหนามมาจากไหน นี่ไงเห็นไหม
เออว่ะ
หรือว่าจะเป็นพันธุ์ที่ไม่มีหนาม แต่ปลาปักเป้าก่อนที่จะพองมันจะเป็นแบบนี้แหละ
ตอนนี้ปากเป็นแผล
จริงเหรออุ้ยกัดกันแน่เลย นกอ้วน ไอ้นกอ้วน เราไม่ใช่เด็กเปรต
นี่ไงเธอ
นี่เหรอนี่คือดอลลี่จริงๆเหรอ เขาชอบนกอ้วนมาก ปลาปักเป้าหน้าหมา
เธอดูรูปเหมือนจริง
หมานี่ไงตัวนี้แหละปลาปักเป้าหน้าหมา
เหมือนหมาไหม
เหมือนหมาเลย หานกอ้วนอีกก่อนได้ไหม ก้านอยู่บนนั้นแหละ
นี่ไง
ว้าว เธอพูดอันนั้นเร็ว
โอ้ ข้ามเร็วๆครับทุกคน มีรถรออยู่
โว้
ตัวใหญ่มาก
มากมาก เอาเอาเอา โหเนี่ยถ้าถ่ายดูรอบๆนะก็คือ เยอะอยู่ยิ่งใหญ่ อลังการ
สับปะรดเต็มเลยโอ
ว้า
้
วพวกเราคือเจ้าของสวน
สวยเลย
สวนสับปะรดไง โอ้
โอ้แดดเข้าตา
<laughs> เย้